สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Hitman Blood Money นะฮะ เริ่มกันเลย Name เจ เจ โอเค ภารกิจแรก กด Start อืมก็เป็นเหมือนเป็น สวนสนุก การสวรรค์ระเบิด ร่วงมาตาย
This just in. Unconfirmed reports of an accident at Southland Park.
ขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง
Hundreds of family members gathered outside the deserted park today to commemorate the second
Rising death toll of yesterday's amusement park disaster
According to county officials who've ordered the park
anniversary of the Southland Park tragedy.
ที่เราต้องไปฆ่าคือไอ้หนวดทาง
closed pending a full investigation of the park's safety procedures.
ขวามือนะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนหนวด
Authorities report at least thirty deaths and close to a hundred
ต้องแบบ
Five years since the tragedy closed the gates of Southland Park, but new evidence in the
injuries.
Is claiming malicious prosecution and believes he'll be
form
Says he spent every
vindicated at last. Penny of his fortune
The
เรา
defending himself from these lawsuits.
so-called Legal Eagles Dream Team defending Southland Park owner Joe
เรา เราเป็น ตัวละครเราเป็น
People flying everywhere.
มือปืนรับจ้าง
Body parts.
And the victims' families have vowed to appeal the decision.
ที่มีชื่อว่าเอเจนต์สี่สิบเจ็ด
Verdict of not guilty.
Cleared of all charges.
เราถูกจ้าง ไปฆ่าคน
Come, have a cup of tea, hon. Sitting in the dark won't bring him back.
เหมือน ลูกชายมันอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ที่อ้วนหนวดมันเป็นเจ้าของ และไม่รับผิด ชอบอะไรเลย
I would uh, like to place an order.
ลูกชายตายอย่างสูญเปล่า นี่ไอ้อ้วนหนวดที่เราต้องไปฆ่า อันนี้คือตัวละครเรานะ ชื่อว่าเอเจนต์สี่สิบเจ็ด
This training level will introduce to you the various skills and techniques required to the action menu.
อันนี้เป็นการแนะนำ
The bars in the lower left, the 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 this the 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 exclamation.
อันนี้ ผมขอข้าม เพราะผมรู้หมดแล้ว ออกแม่นี่นะครับตัวละครเราจะเป็นชายหัวโล้นๆแล้วก็มีบาร์โค้ดอยู่ข้างหลังเราเป็นมือปืนรับจ้างที่จะไปฆ่าคน เราได้
Welcome to the States, forty-seven.
ไม้หัวมาแล้ว
This should be a straightforward operation. We need you to penetrate an abandoned amusement park, locate the owner, and take him out. The target is a Joseph Clarence, also known as Swing King. An accident involving one of the rides at the park a few years back forced him to close it down. Our client has made a special request that the photograph you have in your possession be the last thing the target sees.
พนม พนมเปิด ประตูให้ค่อย น้อย
Mister Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring, so the park may still have some amusements. Enjoy the ride, forty-seven.
What the fuck you looking at, cracker?
I'm here to see Joseph Clarence.
Never heard of him.
Mister Swing King?
Oh, <laughs> that sorry ass dickhead. What the fuck they call you?
Names are for friends, so I don't need one.
ตายง่ายมาก หรือเราไม่ชัวร์ว่ามันตายเราก็ไม่ได้ปืนมานี่วะไปก่อนแล้วกันเราสามารถจ้องไม่ได้โอเคเจอไอ้มืดสองตัวเราก็เดี๋ยวอุปกรณ์เหรียญเพื่อให้มันสนใจมาไหมโอเคก็ค่อยๆเดินไปตอนนี้ไม่สนใจแล้วถ้าเรามีปืนแล้วก็ยิงกันได้นะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีค่อยๆเดินก่อนโอ้ยเหี้ยโอ้เหี้ยผิดแผนนิดหน่อยโอเคตอนนี้เราได้ปืนมาแล้วเก็บปืนไงวะโอเค โอเค เมื่อกี้ผิดแผนนิดหน่อยมันหันมาพอดี จริงมันไม่ควรหันมา ส่วนไอ้นี่เนาะไม่ไม่ใช้ปืน เราใช้สลิง เป็นอาวุธคู่กายของ สี่สิบเจ็ด โอเคเงียบ ตายซะซะไอ้เวน ตาย โอเค มึงจะแหกปากทำเหี้ยอะไร Help me อีเมล ควาย เหลือสามนัดเองปืน เก็บมาแล้ว ลูกกระสุน เปลี่ยน เปลี่ยนกระสุน ปีดเลยจ้ะเอา เก็บปืนก่อน เอาไม่ปีดวะ ไอเจียน เออ สี่เจ็ดแม่งจิบหาย เร็วเร็วเร็ว โอเค อ่าได้ลูกซองละ เก็บลูกซอง แล้วก็ ปลดล็อก เตรียมยิงได้เลย อือ ดีก่อนยิงปืนเราต้องเก็บงาน เก็บงานเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันมา เร็ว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  เอาดิ เราทิ้งศพไว้ในนี้นะ ทางเก็บศพเร็ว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  เร็วเร็วเดี๋ยวมันมา เอาดิเอาอีกสัตว์ โอ้เต็มแล้วลืม ต้องใส่ตู้นู้น เก็บมีดเก็บมีด โอเค เงียบไว้ ไอ้งอก ไอ้งอกรูปมากเห็นกันแล้วอยากได้ อยากได้ใช่ไหม มันก็เอานี่ไปด้วยใส่ เชือก เก็บตู้ก่อน ตู้ได้ปะ ไม่เป็นไร เปลี่ยนชุด แค่นี้แหละเฮ้ย คีย์การ์ด โอเค ปิดประตูไม่ได้ด้วย รูดคีย์การ์ด เดินมาแบบเนียนๆถ้าเราเป็นชุดแล้วมันไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ก็คิดว่าเป็นพวกมัน เออมึงไม่รู้หรอกกูเป็นใคร แค่เปลี่ยนชุดพวกมึงก็จำไม่ได้ละ เราต้องเดินแบบเนียนๆ เรามีปืนนี่เราเก็บปืน แล้วก็เอาปืนใส่เอ้ยเฮ้ยพึ่งดิ วางวางวางก่อน ต้องปืนใส่ไปในนี้ก่อน โอเคแล้วเราก็ หยิบ เหมือนเป็นลังลังอะไรสักอย่างขนมหรอ ขอเข้าหน่อย ครับ
Gotta check you, white bread.
โอเคตรวจได้ครับไม่มีอะไรสุจริต เห็นไหมบอกแล้วไม่มี
All right, you cool.
โอเคถอยดิ ขอเข้าหน่อย โอเคปิดประตูด้วย โอเคทีนี้เราก็ วาง แล้วก็หยิบปืนออกมาเอ้า เหี้ย วาง กด E กด E หยิบปืน หยิบปืน
I can get the money, sweetie. It's as good as mine already. Mister Spook's got it. We'll open the park. It'll be like old times. No, no, just a few more days. You gotta believe me. Don't say that, Sunshine. Mister Spook's gonna come through, baby. He's good for the money. I won't sign the papers. I won't. You gotta give me one more chance. You gotta. Baby cakes? Sunshine? Hello?
ไอ้อ้วนเนี่ยแหละที่เราต้องมาฆ่า เครียดเลยสิ เดี๋ยวมึงได้เครียดยิ่งกว่านี้อีก มีคนอยู่ข้างล่าง เอามันขึ้นมา เราก็ป้องตัวได้ไหม ไม่ได้อีก คนเปลี่ยนชุดไม่ได้ เก็บก่อน แล้วเราก็ตัดไฟ โอเค ไม่มีใครเห็นละ เราก็เดินไปอย่างเนียนๆโดยไม่มีใครเห็น มีเจสาว อันนี้เหมือนกับเป็นพวก โรงงานยา ใช้สาวแพ็คของ ไปเลยเข้าประตู โอเค ตายซะ ไอ้หำมัวแต่เยี่ยวอยู่นั่นเนี่ย เรียบร้อย ที เอ็ม พี หรือมันก็เรียกว่าอีกอย่างก็ ยู เอ็ม พี โอเคเฮ้ย มันไม่ลากรถไปไหนหรอก จะมีพวก โอเค เตรียมยิง แม่งควาย เก็บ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 กระสุน เก็บปืนแป๊บ
It's, uh, it's been a while now, uh, Scoop, and I was just wondering uh, where we were on the whole money thing.
ไอ้ม่วงนี่มันจะ เป็น พ่อค้า
Were you? Yeah, see, the thing is, if you <laughs> remember, you know what we agreed to was it'd just be a short while and you'd pay in cash and...
ยาบ้า พ่อค้า ยา แล้วไอ้สองคนนี้มันร่วมมือกัน
And uh, I know the what the pressure was you were under must be, but the deal is a deal, and I was hoping, you know, maybe you could just pay what we agreed on, even though you've been here for, heck, more than twice as long as we agreed to.
เราต้องฆ่าทั้งไอ้
Uh, but just pay the original amount and move on.
ไอ้คนที่ใส่หมวก ไอ้เสื้อม่วงกับ ไอ้อ้วน นี่ด้วย
Not right away necessarily, but,
สองคนเลย ถึงจะเสร็จถึงภารกิจ
you know, I'd appreciate it.
No.
โอเค ทีนี้มันจะมีสมุนอยู่ข้างนอก เราก็จะต้องเลยใช้ sniper เปิดกระเป๋าเอา กล้อง โอเค เปิดกระเป๋า มีตรงไหนบ้างวะ ดูมีข้างล่างคนหนึ่ง บนคนหนึ่ง โอเค เก็บหนึ่ง เก็บสอง มีตัวนึง เอาหายไปไหนละ อ๋อเจออีกตัวไปไหนอ๋อนี่ อืม เก็บหมดทีนี้ก็ทิ้งไปเลย หมดแล้ว เราก็เดินไปอย่างสบายใจ รูสองไป โอ้ยเหี้ยรูสองไปดิ โอเค ตายไทยเวียน อันนี้ก็จะมีเข็มฉีดยา แล้วก็ยืนเดินไปแบบ ต้องไม่ต้องใส่ เราจะรอก่อน
I bet you could. Oops. That's Uncle Joe. Better get back to your post.
ยืนทำเหี้ยลงไป มีผู้หญิงเหรอ รอแม่งออกมา มาแล้ว ทำอะไร มันกินอะไรสักอย่าง มันเห็นกูแล้วสินะ โอเค
Who the hell are you?
มึงเป็นรายต่อ
How'd you get in here?
ไป
Carol Ann!
My client has hired me to show you this photograph.
มึงต้องเรียกใคร
I don't understand.
My client has asked me to ensure it's the last thing you ever see. Please, look at the photograph, Mister Clarence.
No.
โอเค
Please.
มันบอกว่าให้ อ๋อ เอารูปให้มันแล้วเหรอวะ
Haven't I suffered enough? Uh, don't you think I know how much suffering I'm responsible for?
อื ม มึงทำให้ ลูกชายเขาตายเวร
I can't sleep. I haven't
ไหนวะ เออ เอา
slept in the guilt I feel. I'm so sorry. I know I can never.
อืม
Oh.
ฉีดยาแม่ง เก็บรูปด้วย เก็บรูปกลับด้วยไปทางไหนต่อ เดี๋ยวเอาเข็มฉีดยาไว้ทำไมทิ้งไป เฮ้ย เดี๋ยวต้องเก็บไว้เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นหลักฐาน โอเค ออกหน้าต่าง ระเบิด เรียกว่าระเบิดโดนัท โอเค เก็บ เก็บใส่กระเป๋า แล้วต่อไปที่เราไปจัดการคือคนเสื้อม่วงที่มันใส่หมวก เราจะระเบิดที่เก็บเมื่อกี้นี้ ไหนวะ โอเค
We got an intruder, Scoop.
มาวางไว้ตรงนี้
Some motherfucker busted in on Jay-Z's watch. You know, I don't like uninvited guests. I start busting up in his ass. But I never what you said
ค่อย
cool, yo. And I tried to play it.
จากนั้นเราก็เอ้ย
The cracker got by that all. I see. It was my orders that caused the problem? Is that what you're trying to say? I
ไหนวะระเบิด
Scoop, I ain't say that shit.
กด
I'd like to give you a lesson.
ตูม แล้วก็เตรียมบูจ้า ลวงแล้ว ตายซะไอ้เวรใครจะใครจะดุ้งตายทั้งนี้ เฮ้ยปืน Desert Eagle เย็ด ขอยิงหัวมึงอ่ะ หัวอีนี่ด้วยจัด เอามีไปแล้ว จบ นี่แหละภารกิจแรก ก็จบไปเสร็จสิ้น น่าจะหัวหน้าใหญ่ หรือคนที่เราต้องไปฆ่าคนต่อไป โอเคครับ แล้วก็จบ part แรกเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกัน part สอง ขอบคุณครับ